สะเก็ดดาววันนี้มาจากขุนแผน เอ้ยในหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ก็ในหนุ่มนะสิคะ คุยไปคุยมากันด้านบอกเราว่าตัวเองน่ะเปลี่ยนนามสกุลซะแล้ว เอ๊ะตายแล้ว เปลี่ยนตามสาวคนไหนเนี่ย แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
กรรชัยจ้องสืบพันธุ์ กรรชัยจ้องสืบพันธุ์
อันนี้ใครตั้งให้หรือตั้งเองคะเนี่ย
ตั้งเองครับ
อ๋อตั้งเอง
ฮะเมื่อก่อนชื่อองค์อาจนามสกุลย่าระอา
ชื่อจริงองอาจ
จริงๆองอาจ
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มาเปลี่ยนอีกแล้ว
ครับ
ก็เป็นชื่อเต็มๆว่า
กรรชัยจ้องเอ้ยกรรชัยกำเนิดพลอยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะอะไรนะคะ
กรรชัยกำเนิดพลอยครับ
อ๋อกำเนิดพลอยนะคะ
ครับ อยากนามสกุลนี้ไหมล่ะ
อ๋อไม่ดีกว่าค่ะ เขามีคนจองไว้นะคะ
อันแน่
หลายคนด้วยสิหนูได้ยินข่าวมา
โอ้โห คนเดียวจะตายแล้วคนเดียวจะตายแล้ว
อ้าวพูดอย่างนี้ ถ้าสาวเมย์ได้ดูสะเก็ดดาววันนี้แล้วก็ระวังจะไม่รอดนะจ๊ะในหนุ่ม